สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลประกาศผลสถานะการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 รอบที่ 3 กันนะคะ และสำหรับผู้ที่สถานะขึ้นไม่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งเป็นการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5-8 กันยายน หากแก้ไขข้อมูลแล้วสามารถตรวจสอบได้ในไหน วันนี้เราจะมาอัปเดตกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 แก้ไขข้อมูลแล้ว ตรวจสอบสถานะได้ตั้งแต่ 30 กันยายน ข่าวของวันที่ 25 กันยายนค่ะ รายงานความคืบหน้าล่าสุด ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ หลังจากที่กระทรวงการคลังเนี่ย เปิดรับลงทะเบียนผ่านไปวันแรกนะคะ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2565 ผ่านมานะคะ และจะเปิดให้ลงทะเบียนอีกนะคะ จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ นายพรชัย ฐีระเวชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึง 23 กันยายน 2565 ณ เวลา 15 นาฬิกา มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น 7,364,073 รายค่ะ โดยแยกเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะจำนวน 9,536,201 รายค่ะ และแยกเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บหน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะจำนวน 7,827,872 รายค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 นะคะ เป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนในระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กันยายน 2565 นะคะ พบว่าผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 5,157,451 รายค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้วนะคะ พบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองจำนวนทั้งสิ้น 4,531,982 รายค่ะ โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้นะคะ จะได้ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนจะพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ค่ะ และให้ผู้ลงทะเบียนรอผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคม 2566 ค่ะ ซึ่งวันเวลาก็รอให้กระทรวงการคลังแจ้งอีกทีค่ะ ผู้ลงทะเบียนอีก 1,469 ราย ที่พบข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ กรณีตรวจสอบสถานะนะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 หรือลงทะเบียนบัตรคนจนระหว่างวันที่ 5-8 กันยายน 2565 แล้วขึ้นข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ และท่านได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้วตั้งแต่วันที่ 16-22 กันยายน 2565 ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะคะ ได้ในวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 เป็นต้นไปค่ะ ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันค่ะ หรือว่าตรวจสอบผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานค่ะ ได้แก่ 1. ธนาคารกรุงไทยจำกัด 2. ธนาคารออมสิน 3. สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. 4. สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ สังกัดกรมบัญชีกลาง 5. ที่ว่าการอำเภอทั้ง 878 อำเภอทั่วประเทศ ภายใต้กระทรวงมหาดไทย 6. สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต และ 7. ศาลาว่าการเมืองพัทยา เมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2565 จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ค่ะ
ค่ะสำหรับการรายงานอัปเดตผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 และการแก้ไขข้อมูลสำหรับผู้ที่ขึ้นสถานะผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ ที่เป็นการลงทะเบียนระหว่างวันที่ 5-8 กันยายน 2565 ก็สามารถตรวจผลการลงทะเบียนนะคะ ได้ในวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 ซึ่งจะเป็นการประกาศรอบที่ 3 ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ